สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับช่างที่แฟนธอมขอนแก่นนะครับวันนี้เรามาตอบคำถามจากคอมเมนต์นะครับมีคอมเมนต์ทาง YouTube เข้ามานะครับว่า เราจะดูแบตยังไงนะครับว่าดูเปอร์เซ็นต์แบตของเราเสื่อมหรือเปล่ารอบชาร์จเราเท่าไหร่แล้วแล้วดูความร้อนนะครับมันสามารถดูความร้อนดูอุณหภูมิได้นะครับวันนี้จะดูยังไงเผื่อบางคนยังไม่รู้นะซื้อโดรนมาใหม่นะฮะ ยังไม่สามารถรู้ว่าเอ้ยดูรอบชาร์จยังไงได้มันดูในตัวได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูที่รีโมทกันเลยฮะแค่รีโมทนะครับอันนี้นะครับเราเปิดรีโมทแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวโดรนแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นเป็นT30 นะครับกดเข้าไปที่การดำเนินการปฏิบัติการนะครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ไปที่ฟันเฟือง
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับเลื่อนมาข้างล่างจะเห็นรูปแบตแล้วก็ตัวโดรนอยู่นะครับกดเข้าไปเลย เราก็จะเห็นเป็น หน้าตั้งค่านะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นตัวเซลล์ของแบตที่อยู่ภายในแบตนะครับภายในแบตจะมี ตัวเซลล์นี้เรียงกันอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ตัวเซลล์ตัวนี้ควรจะเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันอยู่เสมอนะครับไม่ควรจะมีตัวไหนตัวหนึ่งต่ำลงมา สภาพแบตปกติก็คือควรจะเป็นสีเขียวแล้วก็ตัวเลขใกล้กันนะครับถ้ามีแบตเป็นสีแดงแล้วก็ตัวเลขต่ำกว่าตัวอื่นดีดลงมาเลยนะครับอันนี้ก็คือแบตผิดปกตินะครับอาจจะแบตเสื่อมได้นะครับ รีบแจ้งนะครับภายใน6เดือนก็จะมีประกันอยู่นะครับเราสามารถเคลมแล้วก็เปลี่ยน ตัวแบตได้เลยนะครับต่อไปเป็นแรงดันไฟฟ้านะครับตรงนี้จะเป็นมีค่าบอกแรงดันไฟฟ้า 50.7 โวลต์นะครับแล้วก็มี อุณหภูมิก็คืออุณหภูมิแบตณตอนนี้นะครับก็คือเราชาร์จไปเรื่อยๆหรือว่าใช้งานไปเรื่อยๆนะครับอุณหภูมิแบตก็จะขึ้นด้วยตอนนี้เป็น 25.5 นะครับ แล้วก็เป็นรอบชาร์จนะครับทุกครั้งที่เราชาร์จเต็ม 100% ก็จะรอบชาร์จขึ้น1รอบชาร์จนะครับอันนี้ชาร์จไปแล้ว117รอบชาร์จนะครับกระแส ก็จะมีกระแสแบตเตอรี่บอกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่า แบตเตอรี่ตั้งค่าการเตือนแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของผู้ใช้นะครับแต่แนะนำก็คือแนะนำเปิดไว้30นะครับเพื่อที่เราจะได้มีเวลาในการควบคุมของตัวโดรนกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ แบตเตอรี่การ เตือนต่ำนะครับก็คือตัวนี้ถ้าต่ำสุดต่ำกว่าตัวนี้แล้วเนี่ยโดรนก็จะลงเองนะครับ อันนี้ก็คือก็แล้วแต่ผู้ใช้งานอีกแต่ถ้าแนะนำก็อยู่ประมาณ15หรือ 10% ครับประมาณนี้ครับผมก็วันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่บางคนที่ซื้อโดรนไปใช้งานก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเพื่อที่เราจะได้เช็ครอบแบตเองได้จะได้ดูเรื่องของประกันเพื่อที่จะเป็นสิทธิ์ของตัวเราด้วยนะครับถ้ายังมีปัญหาตรงไหนสอบถามเข้ามาได้ภายในคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาที่เพจก็ได้ครับตอนนี้ที่ขอนแก่นมีเพจแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะลิงก์เพจให้นะครับ ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ